สวัสดีครับผมอานัท Np อินดี้สไตล์ครับผม มาดูวิธีการเก็บหน้าดินของทีมงานนะครับ กองไว้อย่างนี้นะครับปูใหม่ทั้งแปลงครับ นี่ครับหน้าดินดูกันใกล้ๆนะครับ หน้าดินที่เราเสฟไว้เก็บไว้นะครับ โรยไว้แล้วก็จะเอารถไถมาเก็บเก็บเก็บทีหลังนะ กองไว้อย่างนี้เลย กองไว้ให้เพียงพอต่อการปูหน้าดินนี่ ปูมาใหม่ทั้งหมดแล้วครับรอแค่รถไถมาเก็บนะครับ นี่ครับ เปลี่ยนตรงไหนที่มันเป็นหน้าดินข้างล่างมันจะเป็นลูกรังครับแปลงนี้ข้างล่างข้างบนจะเป็นดินเหนียวครับ แล้วก็เก็บ โรยใหม่ครับ ไว้ปลูกไว้ให้พี่ๆทุกท่านนะครับพวกน้องนาหรือเจ้าภาพเจ้าของแปลงเนี่ยครับ ทำการเพาะปลูกได้ง่ายขึ้นครับผม นะครับ ดินอันไหนที่มัน นี่เราก็เก็บเก็บไว้ เก็บเก็บหน้าดินเกาเกาหน้าดินกองไว้ก่อน แล้วก็ค่อยมาลงเก็บ ไว้ปูที่หลังนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับอันไหนที่ไม่มีเราก็โรยลงไป ก็จะมีอ่าทางทีมงานเราจะเอารถไถมาไล่ ไล่ปูใหม่อีกทีนะครับ นี่ก็จะเป็น สูบน้ำจากสระเก่ามาลงไว้บ่อที่เราขุดไว้ใหม่นะครับไม่ทิ้งน้ำเลยครับ เหมือนรถไถโอ่งเลยครับไม่ทิ้งน้ำไม่เสียน้ำไปไหนนะครับ นี่ครับแล้วเราก็จะไปทำสระเก่าให้เป็นลูกใหม่หรืองานรีโนเวทนะครับ อินดี้สไตล์ยินดีรับใช้ครับขอบคุณครับ